มาจ้า
แพรวค่ะกับจุงดั
จุงดัง
ง
เวลาเขาแนะนำตัวต้องอะไรจังดุง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจังดุงเอ้ย
เอ้ยจุงดังเอ้ยถูกแล้ว
เอ้ยถูกแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะจ๊ะว่าครู่นี้นะจ๊ะจะมีเคมีที่ลงตัวแบบไหนกันบ้างจ้า
อืม
จุงครับ จุงครับ จุงครับ
ดังครับดังครับดังครับ
เออน่ารัก
อุ้ยดักน่ารักอ่ะ
จุ้งจิ้งงุ้ง
คู่เนี้ยอยู่
คำถามผมคือ
งิ้งกันตลอดเลย
ด้วยกัน
ใคร
เนาะ
เออใช่
ใครใครน่ารักที่สุดในห้องนี้ยกเว้นตัวเอง
คุณเนี่ยครับ
เออขอบคุณครับ
เอ๊ะ
น่ารักครับผม
โอเค
ที่ไหน
อ่า
รู้แล้วที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือเทอมสุขสตูดิโอ
อ๋อ
อ่า
คือที่เลือกถามว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยเพราะปกติแบบตอนแบบผมแบบถามจุงนะแบบเอ้ยเอ้ยจุงเราต้องไปไหนหรือเอ้ยทำงานที่ไหนที่นี่ที่ไหนอะไรเงี้ยเขาจะชอบบอก
อ่า อืมไม่รู้
ไม่รู้ถามแม่ยุ้ยดิอะไรเงี้ย
ไม่บางครั้งคือเราอะเวลาเราไปทำงานอะคือ
ตอนช่วง อืม
ด้วยความที่ขับรถเองอะไรเงี้ยก็จะมันจะแบบมองแต่ map
อ่า
อ่
เราจะไม่เรา
เออ
า
ก็จะกดจากอ่ะสมมติแม่ยุ้ยอ่ะแม่พี่แจ็คส่งมาอะไรเงี้ยก็จะกดเข้าไปเลยจะไม่ดูสถานที่ว่าคือที่ไหน
ไม่ได้มาสนใจชื่อเออ
อืมเปิดให้แมปนำไปเลยอย่างเดียว
อืม
ตื่นสายก็ประมาณ4
ตื่นสาย
โมงเย็น
<laughs>
โอ้ อันนั้นก็จ่ายเกิน
อะไรนะครับ ก็ถ้าสายผมก็ประมาณบ่ายสองอะไรเงี้ย
นั่นว่านอนตื่นเย็นนะลูก
อันนั้นเรียกไม่เรียกตื่นสายแล้วอันนั้นเรียกไม่ตื่น
<laughs>
สาย
ชา อ้าว
เอ้ยเขาได้เหมือนกันเยอะมากเลยอ่ะ
กาแฟครับ
กาแฟ
กาแฟ
อ๋อจุงกาแฟเหรอ
กูแก่มาก
โอ้แกฟ้าเอ้ย
คู่นี้เขาไม่ไหว
โอ้
เออ
นะ
ยอมเลย
เอาจริงว่ามันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงอ่ะช่วงไหนใช่ไหมกำลังบิวกล้าม บุฟเฟ่ต์แต่ช่วงไหนลดไขมัน
อ๋อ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 
คลีน
สำหรับผมว่ามันต้องเป็นมีการ
โอเค
balance การ
อ่า
อื
balance คือ
ม
ยังไง
ถ้าเกิดอ่ะถ้าสมมุติเรากิน clean เนี่ยเรากิน
อืม
clean อย่างเดียวแบบบางทีมันก็อาจจะแบบเราอาจจะเบื่อได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
เราต้องแบบสลับไปบ้างแล้วกลับมา
มันจะไม่ มันจะไม่มีกำลังใจใช่
อืมใช่
อืม
<laughs>
เสื้อเชิ้ต
ได้แล้วเชิ้ตแน่เลย
เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ตถ้าให้เลือกจริงๆแบบอุ้ยไม่มีอะไรใส่เลยอะไรเงี้ยเฮ้ยแบบออกไปข้างนอก
อืม
เพราะคุณนี้เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อเชิ้ต
เฮ้ยวันนี้ทำไงดี เลือก
บ่อย
บ่อย
ตัวไหนครับเสื้อเชิ้ต
ดูแบบ formal casual ดีครับผม
ดู ใช่ดูมี
อืมอืม
ภูมิฐานดูแบบไม่เด็กดูไม่โตจนเกินไป
แบบถ้าต้องออกไปเออเผื่อๆต้องไปเจอทำงานแวบไป
แล้วมัน
เชิ้ต
ทำงาน
แบบปรับได้
เออเชิ้ต
แบบ
หลายอย่าง
สะดวก
มันได้นะ
เช่นแบบอ่ะถ้าแบบอยากให้
ดีกว่า
formal ก็ติดกระดุมให้มันขึ้นหน่อยแต่ถ้าอยากให้วัยรุ่นก็ใส่กับกางเกงยีน
อ่า
เออแล้วก็ปลดนิดนึงปลดสักสองสามเม็ดหรือไม่ก็ปล่ดแบบคนนี้เลยปลดทุกเม็ด
แล้วก็เปิดเปิดเออปลดนิดนึง ใช หรือว่า ฮะ
<laughs> ปลดทุกเม็ด
ปลดทุกเม็ด
หมดทุกเม็ด <laughs> หมดทุกเม็ดอะได้อยู่
โหง่ายมากใช่
ทะเลครับ
ได้ได้
นั่นแหละทะเล
ครับ ผมว่าหมา
ดังเหมือนแมว
โอ้ดังก็แมว
ดังเหมือนแมว
บุคลิกใช่ไหมแมว
ใช่
มึงผัดขนเหรอ
ใช่ <laughs> balance อยู่ดีอะแบบอ่ะผสมเลยไหมหมาแมวอะ
มึงเป็นกึ่งกลาง
ไฮบริดเลยเห
กูเป็นกึ่งกลาง
ระหว่าง
รอ
หมาแมวเลยใช่ไหม
เป็นไฮบริด
ไม่ได
คือ
้
เหมา
หมอ
แมว น่ารักอะ ดังน่ารักอะ
extrovert
เออ extrovert
เออทั้งคู่เลยใช่
ทั้งคู่เลย
เฮ้ยชอบชอบหมดเลยอ่ะเออมันคนละ
โดนจีบ
feel เลยอ่ะเอาเดี๋ยว ตอนจีบก็จะเราก็จะมีความรู้สึกที่ว่าเรามั่นใจว่าเฮ้ย ถ้าสมมติเขาชอบเราใช่ไหมแล้วเราชอบเขากลับ
อืม
คือมันแน่นอนว่า เออเราจะได้ คือเหมือนจะได้กับได้แต่ถ้าเราไปจีบเขาเรายังต้องลุ้นอยู่ไง
เสี่ยงใช่ไหม
เราก็ยังลุ้นเนี่ยว่า เอ้ยเราจะแบบเราจะจีบสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ย ชอบสอง feel
ของผมโดนจีบครับผมเพราะว่า
ทำไม
ขี้เกียจอะ
เคยเคยโดน
ขี้เกียจให้คนดูจีบ
เคย อะไรวะเนี่ยเคยโดนจีบปะ
เคย
มีอะไรบ้างเวลาโดนจีบแบบรู้สึกว่าเอ้ย เอ้ยเขินจังเลยแบบถ้าเขาทำเนี่ยแบบสมมุติว่าไอ้ทำยังไงให้แบบเออสมมติมีคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาถ้าเขาทำอย่างเงี้ย
ก็แบบ
เขาจีบเราติดแน่นอน
โอ้โหเอาจริงไม่เคยคิดเลยนะก็อาจจะ ดูแล take care เอาใจใส่ อ่ะอาจจะซื้อขนมมาให้ซื้ออะไรที่เราชอบมาให้กินอย่าแบบ
อ่า เอ้ยถ้าซื้อขนมต้องซื้อขนมอะไร
พวก candy ก็ได้นะ candy ช็อกโกแลต
มึงขายขนมอะไร
อ๋อ
โอ๊ย ถ้าซื้อขนมอะไรมารู้สึกว่าเฮ้ย love เลย
ขนมเปี๊ยะได้ไหม
เออขนมเปี๊ยะมียี่ห้อปะมียี่ห้อปะเออมียี่ห้อปะ
ขนมเปี๊ยะได้ปะ
โอ้แต่เขาว่าขนมเปี๊ยะของดังอร่อยนะ
ขนมเปี๊ยะครับผม
อ่า
นาโบริครับผมนาโบริ
อ่า
เอ
ชิมยัง
อ
เออ
ชิมยัง
อะไรนะ
ชิมยัง
ชิมแล้วครับแต่ยังไม่ได้ชิมอันใหม่ล่าสุด
อร่อยไหม
ไม่และคิดดูถ้าสมมติคนอยากจะจีบดังอ่ะแล้ว
อ๋ออันใหม่ล่าสุดเอ้ยยังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเหรอ
ก็ส่งนาโบลิไปให้หมด
ครับผมก็ขอฝากจุงกับดังนะครับผม Reaction ที่ 10 คนนะครับใน
<laughs> ซื้อขนมของดังไปจีบดัง ก็เอาสิคะ
ไม่ละ
แพรวฉบับเมษายนนะครับ
ดังก็เอาไปขายต่อ ได้ ไหม
See you ครับ
อ๋อไม่ได้เหรอ เป็นการหารายได้สองทาง
มันแบบ <laughs> เฮ้ยใจเธอเขาได้อยู่นะ
เพราะถ้าสมมติว่าฉันขายของใช่ไหมแล้วมีคนแบบซื้อของของฉันเอามาให้ฉันเนี้ยฉันก็ขอบคุณเขาก่อนไงขอบคุณนะคะอุ๊ยขอบคุณมากเลยดีใจมากเลยที่ได้นี้มาแล้วก็
แล้วก็วนกลับเข้าสต็อก
อ่ะ ถือว่าเขาได้ให้เราอย่างเต็มที่แล้ว
อย่าหาทำอย่าหาทำก็เอาแบ่งเพื่อนแบ่งอะไรอย่างนี้แบ่งเออไป
อ่าแบ่งกันกินกับคนที่ให้เออ
เออ
น่ารักมากๆเลยจุงกับดังนะจ๊ะก็เป็นคู่ซีคู่หวานจ้ริงๆอ่ะเออคู่เนี้ย
อืมคู่หวานเลยอะโอ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าคู่ต่อไปจะ สนุกสนานขนาดไหนหรือเป็นคู่ใครไปดูกันแค่